ไส้กรอกทอดนะคะ ไส้กรอกทอดนี่นะคะ ป้าก็เลือกที่ ชิ้นใหญ่ๆ เพราะว่า ป้าชอบใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็จะมี ผัดมะเขือยาวนะคะ ป้าก็จะเลือกที่ ลูก ยาวๆ เพราะว่า เอามาผัดให้พวกคุณกิน แล้วจะได้อิ่มๆยังไงล่ะคะ ไข่ลูกเขยอะค่ะ ป้าก็จะเลือกที่ ลูกโต โต เพราะว่าเวลากิน จะได้เต็มปากเต็มคำไงล่ะคะ
ผมขอมีความสุขกับพี่จ๋า แล้วกันนะครับ
หนูจ๊ะ หนูช่วยป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ ป้ากับลูกชายไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ผัวป้ามันทำร้ายร่างกายป้ากับลูก แล้วมันก็ไล่ป้าออกจากบ้าน ป้าไม่มีที่อยู่ที่กินเลย หนูช่วยป้าหน่อยนะลูก
พี่ครับ ผมขอร้องแล้วครับ อย่างน้อยอ่ะ ก็ช่วยแม่ผมหน่อยนะครับ ผมสงสารแม่มากจริงๆอ่ะ ผมกับแม่นอนข้างทางมาหลายวันแล้วครับ แต่จะเอาผมกับแม่เป็นคนใช้ก็ได้นะครับ ขอแค่มีที่พักกับอาหารก็พอ นะครับพี่ๆครับ ผมขอร้องแล้วครับช่วยผมหน่อยนะ
งั้นน้องกับแม่ไปพักในบ้านพี่ก่อนนะ แล้วพี่จะหาทางช่วยเหลืออีกทีนึง
ไม่เป็นไรนะคะป้า ป้าพาลูกเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูทำกับข้าวให้ทานค่ะ
ใจหนูมากเลยนะ
ไปค่ะ เข้าไปในบ้านหนูก่อนนะคะ มีชุดเก่าๆของแม่ให้เปลี่ยนเพียบเลย
ขอบคุณครับ ไปไหม
วันนี้ ป้าขออนุญาตทำกับข้าวให้พวกคุณทานนะคะ ถือว่าเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือป้าค่ะ
หูยน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อ ก็จะมี ไส้กรอกทอดนะคะ ไส้กรอกทอดนี่นะคะ ป้าก็เลือกที่ ชิ้นใหญ่ๆ เพราะว่า ป้าชอบใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็จะมี ผัดมะเขือยาวนะคะ ป้าก็จะเลือกที่ ลูก ยาวๆ เพราะว่า เอามาผัดให้พวกคุณกิน แล้วจะได้อิ่มๆยังไงล่ะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไข่ลูกเขยอะค่ะ ป้าก็จะเลือกที่ ลูกโต โต เพราะว่าเวลากิน จะได้เต็มปากเต็มคำไงล่ะคะ
หืม น่าทานทุกเมนูเลยนะคะ งั้นไผ่ขอทานเลยนะคะ
เก่งก็ทานเยอะๆนะ ป้าทำสุดฝีมือเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
โห ทำไมหอมอย่างนี้วะ ชื่นใจ คิดไว้แล้วว่าตัวพี่ไผ่ต้องหอมแบบนี้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ชูขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับพี่ไผ่ เฮ้ย
ชูเข้ามาในห้องพี่ได้ไงอะ
อ๋อ คือ แม่ให้มาเรียกพี่ไผ่ไปกินขนมข้างล่างอะครับพอดีว่าแม่เพิ่งทำเสร็จ
แต่ก่อนที่พี่จะขึ้นมาอาบน้ำพี่เพิ่งนั่งกินขนมกับแม่ชูไปนะ
อ๋อ เออ ล็อตใหม่ครับล็อตใหม่ เอองั้นเดี๋ยวผมไปซื้อของให้แม่ก่อนนะครับพี่ไผ่ขอตัวครับ
เฮ้ย
ไผ่ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไผ่ว่า ชูดูแปลกๆนะคะ
แปลกยังไงเหรอพี่ไผ่
ก็เมื่อกี้พี่ขึ้นไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเปิดประตูออกมา เห็นชูยืนอยู่หน้าห้องน้ำ ทำหน้าแปลกมากเลยอะ
นี่พี่จะบอกว่าชูแอบดูพี่อาบน้ำเหรอ
อืม
<laughs> หลงตัวเองไปหรือเปล่าพี่ไผ่ ดูจากสภาพภายนอกของพี่แล้วเนี่ย ทั้งนมทั้งหน้าก็ไม่มีอะไรที่ชูเขาอยากแอบมองเลยนะ ถ้าชูเขาจะแอบมองพี่อะแอบมองหนูไม่ดีกว่าเหรอ
จ๋า พูดเกินไปแล้วนะ ไผ่คิดมากไปหรือเปล่า ชูเขาน่าสงสารขนาดนั้นน่ะ เก่งว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรแบบนั้นนะ เชื่อเก่งสิ
นอกจากพี่เก่ง ก็ไม่มีใครเอาผู้หญิงแบบพี่แล้วแหละ ผู้หญิงอะไร คบกันได้ไม่กี่วันก็มาอยู่บ้านแฟนละ ผู้หญิงแรดๆแบบพี่อะไม่เห็นต้องกลัวชูเขาแอบมองเลย ชอบไม่ใช่เหรอผู้ชายเข้าหา <laughs>
จ๋า พี่บอกให้หยุดพูดไง
น้องเก่งยังไม่นอนเหรอจ๊ะ
ยังครับ
แล้วนี่ไผ่ไม่อยู่เหรอจ๊ะ
ไผ่ยังไม่เลิกงานนะครับน่าจะกลับมาดึกๆป้ามีอะไรหรือเปล่าครับ นี่ป้าจะทำอะไรอ่ะ
ป้า ชอบเก่งมาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าเก่งอะ หล่อถูกใจป้ามากเลย มาเป็นของป้าเถอะนะ ป้าสัญญา ว่าป้าจะไม่บอกไผ่ให้รู้หรอก
ป้าออกไปนะหยุดนะป้า
แหม จะไม่ลองหน่อยเหรอ รับรอง ว่ารุ่นป้าเนี่ยก็เด็ดนะ
ป้าหยุดผมบอกให้หยุดไง
ตอนเนี้ย แม่กำลังมีความสุขอยู่กับพี่เก่ง งั้น ผมขอมีความสุขกับพี่จ๋า แล้วกันนะครับ
ทำบ้าอะไรอะชู
แหมพี่จ๋า ผมแค่จะมอบความสุขให้พี่แค่นั้นเอง
ออกไปนะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ถ้าออกไปตอนเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ที่ไหน พี่ไผ่ก็ไม่อยู่บ้าน แม่ผมก็อยู่กับพี่เก่ง พี่จ๋า อย่าเสียเวลาเลยนะ มันเริ่มเลยดีกว่า
ช่วยด้วย
เฮ้ย ปล่อยกูปล่อย
ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว
ปล่อยนะเว้ยปล่อย
ผมเป็นตำรวจอยู่เฉยๆอย่าขัดขืน อยู่นิ่งๆ สองคนเนี่ย เขาเป็นผู้ต้องหาคดีทำอนาจารข่มขืนแล้วก็บุกรุก ตอนเนี้ยมีผู้เสียหายจำนวนมากมาแจ้งความ เขาสองคนจะทำตัวน่าสงสารเพื่อเข้าไปอยู่ในบ้านโชคดีนะครับที่ผมมาทัน
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ ฉันเห็นป้ายประกาศจับ ฉันเลยจำหน้าป้ากับชูได้ ก็เลยรีบไปแจ้งตำรวจ ดีนะคะไม่งั้นฉันคงไม่รู้ว่าสองคนนี้คือพวกโรคจิต
ขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจ ถ้าไม่ได้คุณตำรวจ น้องสาวผมคงแย่แน่ๆเลย
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ พี่ไผ่ หนูขอโทษนะคะที่ไม่ฟัง แล้วก็ยังด่าพี่ไผ่อีกอะ
ไม่เป็นไรนะจ๋าจ๋าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
คนสมัยเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจต่อไปอ่ะพวกคุณต้องดูให้ดีนะไม่งั้นอ่ะมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก พวกคุณสองคนเนี่ยเชิญไปโรงพักด้วยครับ
แต่ฉันเป็นคนดีนะ ลูกฉันก็เป็นคนดีด้วย
จะดีหรือไม่ดีอ่ะ ค่อยไปว่ากันที่โรงพักนะครับ พวกคุณเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ